คุณเคยสงสัยไหมครับคำว่าฟาร์มกับคำว่า ranch เนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวนี้ผมจะมาอธิบายถึงสองคำนี้ให้รู้กันนะครับว่ามันต่างกันยังไง Howdy สวัสดีครับ ผมปอนจากคาวบอยไทยใครก็ได้ครับ วันนี้คุณก็อยู่ในรายการคาวบอย หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่ใช้ความรู้ในเรื่องที่คาวบอยอย่างคุณน่ะต้องรู้นะครับ ก็วันนี้ก็background ข้างหลังก็อาจจะแปลกอีกแล้วนะครับ เนื่องจากผมมาอยู่ที่บ้านที่พิจิตรนะครับ ก็วันหยุดยาวเนาะก็เลยต้องมาอัดคลิปกันที่นี่นะครับ
Okay.
ข้างหลังก็จะเป็นยุ้งเก็บของนะครับ ก็ในตอนที่แล้วผมก็พูดไปถึงเรื่องอะไรนะม้าที่มีอายุยืนที่สุดในโลกใช่ไหมครับ ก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็ไปดูได้ตรงนี้ครับใน YouTube เนาะก็ไปดูกันได้เนาะวันนี้ผมจะมาพูดถึงความแตกต่างแล้วระหว่างคำว่าฟาร์มกับคำว่า ranch นะครับว่ามันต่างกันยังไงเนาะก็ก่อนที่ผมจะไปพูดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราผ่าน หนึ่งร้อย subscribe ใน YouTube แล้วเนาะก็เป้าหมายต่อไปก็เป็น หนึ่งพัน นะครับ ก็ช่วยๆกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย ก็สำหรับคำว่า ranch กับคำว่า farm นะครับ ก็ผมว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินกันมาบ่อยแล้วล่ะ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ranch กับ farm เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง มันเหมือนกันตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ผมว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักคำว่า farm กับคำว่า ranch เป็นอย่างดีนะครับ แต่สงสัยไหมครับว่าไอ้สองคำเนี้ยมันต่างกันอย่างไร และนี่คือความแตกต่างของทั้งสองคำนี้ครับ ฟาร์มกับ ranch เนี่ยก็คือฟาร์มก็คือฟาร์มที่ก็เรียกทับศัพท์ก็คือฟาร์มใช่ไหมครับ แต่คำว่า ranch ในภาษาไทยก็คือคำว่าไร่ปศุสัตว์นั่นเองนะครับ โดยคำว่าฟาร์มกับ ranch เนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือเป็นที่ดินประเภทเกษตรทำเกษตรกรรมทั้งคู่นะครับ โดยมีจำนวนที่ดินเนี่ยเยอะที่สำหรับปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับ แต่มันก็จะมีปัจจัยหลายประการครับที่ทำให้ไอ้สองคำนี้มันแยกได้นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นถึงความแตกต่างของมันว่าระหว่างคำว่าฟาร์มกับคำว่า ranch เนี่ยมันต่างกันก็คือการใช้ที่ดินนะครับ คือไอ้คำว่าฟาร์มเนี่ยมันคือที่ดินสำหรับทำการเกษตรกรรมนะครับ โดยมีทุ่งนาที่กว้างใหญ่ครอบคลุมทุกอย่าง แต่ก็จะเน้นไปที่การทำการทำเกษตรเป็นหลัก เช่นปลูกข้าว ปลูกข้าวโพด ปลูกอะไรอะข้าวสาลีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเน้นไปที่การทำการเกษตรเป็นการปลูกซะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีเลี้ยงปศุสัตว์บ้างก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัวนมอะไรเงี้ยครับ ก็คือเป็นสำหรับผลิตนมนะครับ ถ้าเป็นในการในทางปศุสัตว์เนาะ แล้วก็ โดยปัจจัยหลักๆของมันเนี่ยก็คือการรักษาดินให้สมบูรณ์เพื่อการทำการปลูกพืชนั่นเองนะครับ ในทางกลับกันครับไอ้คำว่า ranch หรือฟาร์มปศุสัตว์ที่เรารู้จักกันเนี่ยก็จะเน้นไปที่การเลี้ยงสัตว์ไปไปซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เช่นพวกเลี้ยงม้า วัวแพะแกะแล้วก็หมู ก็คือเราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเชิงธุรกิจหรือพาณิชย์เนาะก็เลี้ยงในจำนวนที่เยอะๆนะครับ ก็ในคำว่า ranch หรือไร่ปศุสัตว์เนี่ยก็จะเน้นไปทางนี้ซะมากกว่านะครับ แล้วก็ปัจจัยหลักๆเลยก็คือมันจะเป็นการใช้ที่ดินและการในเชิงรักษาหญ้าหรือการปลูกหญ้าเพื่อเป็นการเลี้ยงสัตว์เนาะ แล้วก็ไอ้คำเรียกคนเนี่ยก็คือถ้าคนไหนที่เป็นที่เน้นการทำฟาร์มเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่า farmer นะครับ แล้วก็คนที่ทำไร่ปศุสัตว์หรืออะไรหรืออมี ranch เนี่ยเขาก็จะเรียกคำว่า rancher ซึ่งคาวบอยก็จะเป็นไอ้คำว่า rancher ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างคำว่าฟาร์มกับ ranch ครับผม ก็ขอบคุณครับสำหรับคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ใครที่อยากเสนอเรื่องที่อยากให้ผมหามาเล่าก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมก็จะมาไปหาข้อมูลมาแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็
Okay.
สุดท้ายนี้ก็ไม่มีแล้วล่ะ ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราผ่าน หนึ่งร้อย sub มาแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมแจกของกัน นะครับ ก็จะเป็นอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ ไม่มีแล้วครับ สุดท้ายนี้ ใครไม่บอยคาวบอยครับ